สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ วันนี้แม่เพรียว ชาแนลจะพามาชมเป็ดค่ะ เพิ่นเลี้ยงเป็ด เป็ดคำเอิ้นเป็ดหยัง เป็ดไข่หรือเป็ดหยัง เป็ดเนื้อ
เป็ดเนื้อ
เป็ดเนื้อเนาะ
เป็ดเทพ
อ๋อ เป็ดเทพเนาะ
ค่ะ
อ๋อ ชูคอละงอกอยู่ค่ะท่านผู้ชม <laughs> เงียบกริบจนบ่หายหัดใจ เบิ่งค่ะท่านผู้ชม เลี้ยงโดนหรือยังคะนี่
อันนี้ประมาณ 6 เดือน
6 เดือน โอ้
เนื้อลายเนาะ
ฟาร์มเป็ดค่ะ กี่ตัวคะเนี่ย มีทั้งหมดกี่ตัว
ทั้งหมด 18 ตัว
18 ตัว
แปลว่าลาย
ก็จำหน่ายได้อยู่เนาะ มีคนมาซื้อตลอดเนาะ
มีคนซื้อตลอด แต่ก่อนแล้วแหละ 20 กว่าตัวนี้จำหน่ายไปแล้ว
ก็ได้เงินพอใช้อยู่เนาะเฮ้ยเนาะ
ค่ะ
พอได้อยู่
หมุนไป
แล้วสระนี่มีอะไรบ้างคะนี่
สระนี้มีปลาทุกชนิด
โอ้
มันจะไม่ตาย
ปลาบึก ปลากด ปลาตะเพียน
โอ้
ปลาสวาย ปลากดคัง ปลาตองกาย
เวลาเอาเด้ เฮ็ดจั่งใดนี่
เวลาเอานี่ เฮากะสูงหน้าแล้งเนาะ สูงเดือน 5 เดือน 6 กะใส่คนหว่านแห
ถ้ายามนี้เด้
ยามนี้เอาบ่ได้ค่ะ
โอ้
กินไม่ได้ เพราะน้ำมันลึก 4 เมตร
โอ้ ลึกมาก
ช่วงนี้ให้มันวางไข่ไป
แต่ก่อนน่ะทำเป็นในทางลงบ่เนี่ยใด
ทางลงค่ะ
โอ้ ยามแล้งนะ โอ้ เบิ่งหั่น
ให้เป็ดเล่นน้ำน้ำอยู่นี่
โอ้
ไปที่เลี้ยงกบเพิ่ม
โอ้ แต่ยังไม่ทันมีตัวกบมา
จ้า
ตั๊กแตนทำไมไม่เลี้ยงกับเขาล่ะเธอ
คิดว่าอย่างนั้นอยู่
นี่นะคะ สระเพิ่นนะคะ นี่สวยงามค่ะ วิวดีมากเลยค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ฝนก็กำลังมา
นานี่ นานี่เธอสละทำเองพวกนี้หมดเลยแม่นบ่
คือ 3 ไร่เนี่ยทำเป็นโคกหนองนา
โอ้
เพราะว่าไอ้นาเราเยอะแล้วนะ
เออ เออ
จะทำนาไปเยอะทำไมแบบนี้นะ ก็เลยทำเป็นสวนบ้าง เป็นสวนผสมผสานให้มันมีทุกอย่างอยู่ในสวนนี้ คือเข้ามาก็คือให้มันได้ อย่างใดอย่างหนึ่งออกไปในนี้นะ แต่ว่ามันเป็นไอ้การขายคือ แต่ละช่วงก็อันนี้มันหมด อันนี้ออกมาทดแทน มันจะเป็นรายได้บาง มีทุกวัน
แม่นแม่นแม่น คักคักคัก หน้าข้างๆ นี่ของเธอบ่ เราไม่ใช่
ไม่ใช่จ้ะ ของเพื่อนบ้าน
3 ไร่เนาะ 3 ไร่แต่ได้ช่วงยาวเนาะ ฮะ สุดหรือบ่ สุดสระหรือบ่ กว่าสระอีกเฮ้ย
บ่กล้ากลัวผู้ใด สุดเอ็น
บ่
ต้นกล้วย
โอ้ พ่นเลยบ่
ค่ะ
แล้วทางต้นกล้วยเธอปลูกหยังทางหั้น
เป็นร่องสลับกับมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมกับต้นกล้วย
โอ้ พุ่นนะคะ ไกลๆ ลิบๆ นะคะท่านผู้ชมพุ่น
ค่ะ
เพิ่นปลูกไอ้กล้วยแล้วก็มะพร้าวน้ำหอม
แล้วก็ทำเป็นร่องปลาธรรมชาติให้ไหลเข้ามาตรงนี้
โอ้ แล้วไอ้กล้วยก็มีคนมาซื้อมาอย่างนำเธอหรือยัง
มีค่ะ
มีแล้ว
ใบตองกล้วย หน่อกล้วย
โอ้ กล้วยอะไรที่ปลูกนะ
น้ำว้า
แต่ตานีไม่ได้ปลูกแม่นบ่
บ่
เขาบอกว่า
ตานีนี่ถ้าเราปลูกผสมกับพวกนี้ เวลาผสมเกสรกัน
กลายพันธุ์
ทำให้น้ำว้าเราเป็นเม็ด
โอ้ แต่เขาบอกว่าไอ้กล้วยตัวตกสะนะครับ ไอ้กล้วยอย่างที่สันบาทอะ กล้วยตานีหันใบตองมันขายดีเด้
ถูก ถูก
ขายดีมากๆ แม่น
เพราะเขาไปทำห่อข้าวต้มห่อแหนม
แม่น อันนี้คือมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมนี่
ใช่ มะพร้าวน้ำหอมสลับกับกล้วย
โอ้ อ๋อ อ๋อ ดี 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 คัก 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 รส รส รสมากเลยค่ะ อยู่ตำบลนาโพธิ์แล้วนะคะ
ครับผม
คักขนาดเลย วิวข้างๆ นี่ก็สวย
แต่ฝนใกล้จะมาแล้ว
งามคักค่ะ นี่อีฟาร์มเป็ดเพิ่น เป็ดเทพเพิ่น ฟาร์มหมูป่าเพิ่นค่ะ หมูป่าก็เยอะ หมูป่าเพิ่นน่ะ ปิดเด้ ฝนหยดเลย คักขนาด ห้องน้ำเพิ่นก็เลิศขนาดเลยค่ะท่านผู้ชม ห้องน้ำเพิ่นก็ได้สวยเลิศ
ป้าจ้อยตกแล้ว
ฮะ กำลัง กำลัง เบิ่งกอกกล้วยเพิ่นค่ะ หมากม่วงเพิ่นงามงามงาม โอ้ เป็นเว้าเนาะ โอเนาะ
แต่ก่อนโตฮิเคยมาเอากล้วยอยู่พี้
ฮะ นี่ นี่เบิ่งหมากมัน
รถแดง
ใช่หมากมันเลยนี่
นั่นดิ
เออ
กล้วยน้ำว้า
เออ นี่นะคะ
ค่ะ กล้วยน้ำว้า
ใบตอง
ป้าหนิงเนาะ ตอนนั้นผมเอารถคันสีแดงมาขนกล้วยป้าหนิง
นี่นะคะ นี่ ใบตองบ่ได้แตกเลยเนาะ ของเธอของฉันแตกขนาดใดของฉันเด้
โดนลุ่ม
เออ อันนี้
พอใบมันเยอะ
กบนะคะนี่
จำหน่ายไม่ได้ ใบสวยๆ จำหน่ายไม่ได้ แล้วก็เกาะให้เจ้าหมูป่ากิน
โอ้ย อันนี้ก็หลานเจ้าของสวนนะคะนี่ เจโอ <laughs> คักขนาด
อีกหน่อยก็อันน้อยหน่าเต็มต้น แล้วค่อยมาถ่ายใหม่
โอเค เรียกฉันได้ เบิ่งห้องน้ำเพิ่นค่ะ เลิศขนาดค่ะท่านผู้ชม ห้องน้ำปูนเปลือยพุ่นเด้อค่ะ มีเพิ่นบอกว่ามีโครงการจะทำแบบโมเดิร์นหลังน้อยๆ อยู่นี่อีกค่ะ บ้านสวน เดี๋ยวแม่เพียวจะพามาชมอีกนะคะ เบิ่งห้องน้ำหันปานเฮือนแม่เพียวค่ะท่านผู้ชม <laughs> สวยขนาด สวยขนาดเลย ขอจบคลิปสั้นๆ แค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียวชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะ